ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ หน้าสถานีกับ สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่ หน้าสถานี รถไฟกบินทร์บุรีนะครับอำเภอกบินทร์บุรี ก็ เป็นอำเภอใหญ่อำเภอหนึ่งครับ ตรงนี้เนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวครับผมก็สั่งก๋วยเตี๋ยว แห้งครับ มี ครบเครื่องจริงมีหมูแดง มีตับด้วยนะฮะมีไส้ แล้วก็มีน้ำซุปกับเล้งมาให้ด้วยฮะ ครบเครื่องครับบีบมะนาวไปแล้ว มีตับมี เส้งจี้มีไส้ พอเน้นเล้ง เติมพริกเพิ่ม รสชาติจะออกหวานนิดนึงแต่ก็ ให้อภัยได้ครับบะหมี่แห้ง ก็ร้านครับคนก็มาทานเยอะเหมือนกันตอนเที่ยง น้ำซุปกระดูก หมูจะติดกระดูกมาจืดๆนะเพราะเขาต้มเคี่ยวมาแล้ว แต่ก็แทะเล่นสนุกดีครับ นี่เขาให้มานะผมไม่ได้ขอเขา เอากระดูกให้น้องหมาไป คาบไปแล้วครับ ไปนู่นแล้ว ผมมาแทะกระดูกอ่อนต่อครับ โอ้เขาให้กระดูกอ่อนเพียบเลยครับเนี่ย แทะเพลินเลยครับรุ่งนภาครับ ทั้งหมดนี้ บะหมี่แห้งพร้อมเล้ง แล้วก็น้ำลำไยครับก็55 บาท ที่จันทบุรีครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ